นิยายเสียงแนวแฟนตาซี เรื่องมณีหิมพานต์ ประพันธ์โดย พูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่สิบห้า ตอนท่องเมืองบาดาล การบูรค้นกระเป๋าเป้ลึกลงไปจนถึงเบื้องล่าง กระทั่งเจอกับขนมข้าวแตนที่เมียของเชิดเคยทำให้ไว้ เธอเอาออกมากิน ธราธรมองด้วยความสงสัย กินไหม เธอยื่นข้าวแตนชิ้นเล็กๆให้หนุ่มหิมพานต์ที่มองด้วยความสงสัย มันคือสิ่งใดหรือ เขาเรียกว่าข้าวแตนเป็นขนมชนิดหนึ่ง กรอบ หอม และหวานน้อยๆ แม่นางกินเถิดข้าไม่รู้สึกหิวแต่อย่างใด ข้าไม่ต้องกินอาหาร เพราะข้าอิ่มทิพย์ แม่นางกินเสร็จแล้ว ข้าจะพาลงไปในเมืองบาดาล ธราธรจะพาการบูรท่องเมืองบาดาล ซึ่งก็ทำให้เธอดีใจที่รู้ว่ามีวาสนาได้ท่องดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกภูมิหนึ่ง หลังจากที่เคยได้ยินเรื่องเล่าต่อๆกันมา จริงหรือคะ ฉันจะได้ลงไปในเมืองบาดาล ใช่ ข้าพาแม่นางไปได้เมืองบาดาลที่เขาพูดว่ามีพญานาคใช่ไหมคะ ใช่ พญานาคสุนันโท พญานาคผู้เป็นใหญ่ในเมืองบาดาล ท่านอยู่ที่นั่น นับว่าเป็นบุญวาสนาของฉันจริงๆ ที่ได้เจอกับพวกท่านเหล่านั้น ฉันไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้เจอกับสิ่งมหัศจรรย์พันลึกอย่างนี้ หญิงสาวยกมือไหว้ท่วมหัวด้วยความดีใจ เมื่อรู้ว่าจะได้ดำดิ่งลงสู่โลกใต้น้ำและเจอกับผู้เป็นใหญ่ในบาดาลที่เรียกว่าพญานาค ฉันกินพอแล้ว เราไปกันเถอะค่ะ ถ้าเช่นนั้นนารีผล เจ้าจงนำน้ำมาให้แม่นางการบูรด้วยเถิด เจ้าค่ะ นารีผลรับคำหนุ่มหิมพานต์แล้วนำคนโทใส่น้ำมาให้การบูรที่รับมาดื่มด้วยความอิ่มเอมใจ แล้วยิ้มให้กับชายหนุ่มที่ยังคงมองเสี้ยวหน้าเธอด้วยสายตาชื่นชมความวาบหวามเกิดขึ้นแก่การบูร นับวันความผูกพันที่มีต่อเขาเพิ่มมากขึ้น แต่เธอก็ละอายใจกับความสุขอย่างประหลาดล้ำ ทั้งที่มีธีราอยู่ในใจ ไปกันเถอะค่ะ ฉันอยากจะท่องเมืองบาดาลเต็มทีแล้ว การบูรจับมือธราธรไว้แน่น เพราะอยากจะไปท่องเมืองบาดาล ซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาคทว่าหนุ่มหิมพานต์กลับชะงัก มองมือเรียวสวยด้วยสายตาเขินอายอ๋อแม่นางการบูรมีอะไรคะ มัวแต่เรียกชื่อฉันอยู่นั่นแหละ ไปเถอะค่ะ แล้วเราจะลงสู่เมืองบาดาลได้อย่างไร กระโดดน้ำลงไปหรือคะ เรามีทางไปไม่ยากดอกแม่นาง ขึ้นหลังเจ้าอาชาวิหคเถิด ได้ได้ได้ เจ้าอาชาวิหคมาทางนี้ พาฉันไปเมืองบาดาลหน่อยเถอะ ฉันอยากเห็นเต็มทีว่าจะสวยงามสักแค่ไหน การบูรเรียกเจ้าอาชาวิหคด้วยเสียงอ่อนเสียงหวาน เพียงครู่เดียวมันก็บินเข้ามาหา แล้วหมอบอยู่แทบเท้า ตามข้ามานะเจ้าอาชาวิหค หนุ่มหิมพานต์พูดจบก็ลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้า อาชาวิหคเห็นดังนั้นก็ส่งเสียงร้อง แล้วพาการบูรเหินขึ้นไปบนอากาศเช่นกัน การบูรมีความสุขที่ได้เหินบนท้องฟ้า แล้วร่อนลงมาที่ริมฝั่งน้ำของแม่น้ำสีมรกต ความเย็นของมวลอากาศปะทะกับใบหน้าจนรู้สึกถึงความสดชื่น ทางลงไปที่เมืองบาดาลอยู่ทางนี้ ธราธรเดินนำหน้าการบูรลงไปในน้ำซึ่งแหวกเป็นทาง และมีขั้นบันไดให้ก้าวลงไป หนุ่มสาวทั้งสองเดินลงไปจนถึงหน้าถ้ำแห่งหนึ่ง นี่คือถ้ำของพญานาคสุนันโท ผู้เป็นใหญ่แห่งภูมิบาดาล ถ้ำสวยจังเลยค่ะ มีแต่เกล็ดมรกตเต็มไปหมดเลย หญิงสาวตื่นเต้นกับภายในถ้ำของท่านผู้ครองเมืองบาดาล มีความวิจิตรละลานตา ถ้ำนั้นสว่างทอประกายสีเขียวจากมรกตที่ทอแสงวูบวาบ ธราธรพาหญิงสาวมาที่ห้องโถงกว้าง ซึ่งเป็นท้องพระโรง บรรดาบริวารนาคต่างพากันหมอบนิ่ง โดยเรือนร่างเป็นมนุษย์ แต่มีผิวหนังเป็นเกล็ดมรกตสีเขียวอ่อน บัลลังก์สูงเหนือพื้นขึ้นไป ชายร่างใหญ่ ใบหน้าแหลม ดวงตายาวรี สวมมงกุฎรูปพญานาคที่มีหงอน ดวงตาสีแดงด้วยทับทิมชั้นดี ผิวกายของผู้นำแห่งเมืองบาดาลเป็นเกล็ดทับทิม สีเขียวมรกตและเปล่งประกายเป็นแสงจัดจ้า การบูรสุดกายก้มลงกราบพร้อมกับธราธร ข้าธราธรพาแม่นางการบูรจากภูมิมนุษย์มาทำความเคารพท่านสุนันโท ผู้ครองนครบาดาล ฉันชื่อการบูรค่ะ การบูรแนะนำตัวหลังจากกราบพญานาคที่มองเธอด้วยสายตาเปี่ยมเมตตา ข้ารู้แล้วแม่นางการบูรเป็นผู้มีบุญจึงได้มาเยือนดินแดนหิมพานต์แห่งนี้ น้อยคนนักที่จะได้เข้ามา น้ำเสียงท่านพญานาคราชก้องกังวานถ้ำมรกตแล้วสะท้อนกลับไปมาการบูรหาได้กลัวแต่อย่างใด นับว่าเป็นบุญของฉันเป็นอย่างยิ่งค่ะเราดีใจที่ได้เจอมนุษย์ผู้มีบุญญาธิการแม่นางจะช่วยให้ดินแดนแห่งนี้มีความสงบสุข ฉันไม่รู้ว่าจะช่วยได้อย่างไรในเมื่อชาวหิมพานต์ต่างมีฤทธาด้วยกันทั้งนั้นส่วนฉันเป็นแค่เพียงมนุษย์เดินดินมีแค่สองมือสองเท้าไม่มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศหรือพ่นไฟกำราบใครได้หญิงสาวพูดตามความเป็นจริงว่าไม่มีฤทธิ์ที่จะสู้รบกับพวกยักษ์ร่างใหญ่ท่านพญานาคราชสุนันโทหัวเราะชอบใจเจ้าช่างจำนันจานักฉันพูดตามความเป็นจริงค่ะแม่นางระวังตัวให้ดีพวกยักษ์ร้ายกาจนักพญานาคราชสุนันโทก็เตือนให้การบูรระวังตัวเธอใจหายวาบเพราะกลัวพวกยักษ์จะทำร้าย มันมันจะทำอะไรฉันคะ พวกยักษ์มันรู้แล้วว่ามีมนุษย์เข้ามาในป่าหิมพานต์มันจะจับตัวแม่นางไปยังถิ่นของมันฉันจะทำอย่างไรดีคุณธราธรช่วยฉันด้วยค่ะหญิงสาวหันมาขอความช่วยเหลือจากธราธรเพราะรู้ว่าเขาสามารถที่จะดูแลเธอได้เป็นอย่างดีถ้าอยู่ใกล้เขาก็จะปลอดภัยแม่นางไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นดอกข้าจะปกป้องดูแลแม่นางเป็นอย่างดีขอบคุณมากค่ะ ท่านธราธรพาแม่นางกลับไปเถิดพญานาคราชสุนันโทเกรงว่าจะเกิดอันตรายต่อการบูรจึงให้ธราธรพาเธอกลับเขาและเธอจึงกราบลาแล้วพากันขึ้นจากเมืองบาดาล อากาศใต้เมืองบาดาลเย็นสบายเหมือนอยู่ในห้องแอร์การบูรเดินตามธราธรขึ้นมาแล้วมองน้ำแหวกทั้งสองข้างเธอตื่นตาตื่นใจเหมือนตอนขาลงมา บันไดที่ทอดยาวขึ้นไปเบื้องบนคือทางเดินชั้นดีเธอเพิ่งสังเกตว่าบันไดประดับด้วยเพชรทองและอัญมณีล้ำค่าสวยจนฉันไม่อยากขึ้นไปเลยค่ะ หญิงสาวยังคงชื่นชมความงามของเมืองบาดาลแต่ไม่กล้าที่จะหยิบฉวยของมีค่าติดมือไปด้วย แม่นางเรารีบกลับกันเถิดคุณเร่งฉันอย่างนี้กลัวอะไรคะเอาเถิดเร็วๆเข้าโอ้ มีอะไรคะ ว้าย หญิงสาวร้องออกมาด้วยความตกใจ เมื่อโผล่พ้นจากน้ำก็เห็นยักษ์หน้าตาน่ากลัวหลายตน ดักรออยู่ ธารธรเห็นท่าไม่ดี เป่าปากเรียกเจ้าอาชาวิหคเข้ามาใกล้ๆ นั่นไงเจ้ายักษ์เกเร แม่นางการบูรขี่หลังเจ้าอาชาวิหคเถิด หาทางหลบหนีออกไปจากที่นี่ ข้าจะล่อพวกมันเอาไว้เอง ข้าข้า ยักษ์ทำไมน่ากลัวอย่างนี้ อาชาวิหคมาเร็ว หญิงสาวกลัวยักษ์ตัวใหญ่สูงเทียบตึกสิบชั้น ใบหน้าสี่เหลี่ยม คิ้วเป็นรอยหยักด้วยกระหนกลายไทย ดวงตาลุกพอง มีเขี้ยวงอนโค้งออกจากปาก เรือนร่างเปลือยเปล่า มีแค่เพียงผ้าเตี่ยว นุ่งแค่เพียงผืนเดียว ที่พากันรายล้อมเข้ามา เธอกระโดดขึ้นหลังเจ้าอาชาวิหค โอ้ มนุษย์ตัวน้อย จริงดังคำร่ำลือ แล้วจักจับไปให้ท่านอสูรอัคนี ไปกินเป็นภักษาหาร เจ้ายักษ์ร้ายตนหนึ่งตะปบมือลงมาจากคว้าการบูร แต่เจ้าอาชาวิหคหมุนตัวหลบอย่างเฉียดฉิว แต่ก็สร้างความอกสั่นขวัญแขวน แก่การบูรจนหวีดร้อง ว้าย ช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวนะแม่นางการบูรข้าจะจัดการกับเจ้าพวกยักษ์เกเรนี่เองธราธรดีดพิณในจังหวะรุนแรงและหนักหน่วง เสียงเพลงแหลมจนพวกยักษ์พากันยกมือปิดหู แล้วร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด โอ้ หยุดดีดพิณได้แล้ว พวกข้าปวดหูเต็มทน ท่องมนต์ปิดทวารเร็ว เจ้าหัวหน้ายักษ์บอกแก่บริวาร พร้อมกับหลับตาสวดมนต์ เสียงดังก้องท้องฟ้า ครู่เดียว เสียงพิณที่ธราธรดีด ไม่อาจจะแทรกเข้าไปในหูของพวกมันได้ จับมนุษย์นั่นให้ได้ เจ้าหัวหน้ายักษ์ออกคำสั่ง ให้บริวารจับการบูร ไม่ว่าเจ้าอาชาวิหคจะพาหลบหลีกไปทางไหน ก็ไม่มีทางเล็ดลอดออกไปจากวงล้อม ว้าย ช่วยด้วย หญิงสาวร้องลั่น เมื่อยักษ์ร้ายตัวหนึ่งจับตัวเธอเอาไว้ในมือ ธราธรตรงเข้ามาฟาดพิณใส่เจ้ายักษ์ตนนั้น แต่มันไม่ปล่อยการบูรยังคงบีบเอวเอาไว้จนแน่น แล้วก้าวขึ้นไปจากน้ำ เตรียมมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ของพวกมัน ซึ่งเป็นดินแดนแห่งอัคนี เอ็งจะไปไหนไม่ได้ ถ้าไม่ปล่อยแม่นางการบูร พวกยักษ์ชะงัก เมื่อบรรดาชาวหิมพานต์พากันเข้ามาล้อมรอบ โอ้ มากันหมดทั้งป่าเลยหรือนี่ หัวหน้ายักษ์ตกใจที่เห็นชาวหิมพานต์จำนวนมาก มันหวั่นใจกลัวว่าจะสู้ไม่ได้ และก็เป็นจริง เมื่อทุกตนรวมพลัง พวกยักษ์ไม่อาจทำอะไรได้ นอกจากปัดป้องตนเอง ปล่อยแม่นางการบูรเดี๋ยวนี้นะ ธราธรสั่งให้ยักษ์ใหญ่ ปล่อยการบูร บัดนี้ยังพยายามดิ้นรนออกจากมือใหญ่ ที่รวบเอวเอาไว้จนแน่น ไม่ ข้าไม่ปล่อย นี่คือของกำนัลชิ้นใหญ่ ที่พวกข้าจะต้องนำไปมอบให้แก่ท่านอสูรอัคนี ไม่ปล่อยฉันใช่ไหม การบูรร้องเสียงดังแล้วดิ้นแรงๆพร้อมกับก้มกัดลงไปที่มือยักษ์ซึ่งเต็มไปด้วยหนังหยาบแต่ฟันคมๆของเธอไม่อาจทำให้มันเจ็บได้แม่นางอย่าพยายามเลยอย่างไรเสียข้าก็จะเอาแม่นางไปมอบให้แก่ท่านอสูรอัคนีแน่โอ้ ช่วงที่เจ้ายักษ์เกเรเผลอชาวหิมพานต์พร้อมใจกันระดมอาวุธประเคนใส่ไม่ยั้งจนมันเจ็บแล้วปล่อยร่างการบูรร่วงลงมาจากกลางอากาศธราธรตกใจปรีจะเข้าไปรับทว่าเจ้าอาชาวิหคเร็วกว่าเอาหลังไปรองรับร่างงามไว้ทันท่วงที เจ้าอาชาวิหคพาแม่นางการบูรหนีไปธราธรออกคำสั่งเสียงเฉียบให้เจ้าม้ามีปีกพาหญิงสาวหนีไป และมันก็บินหลบหลีกเงื้อมมือพวกยักษ์ร้ายออกไปจากแม่น้ำเจ้าอาชาวิหคจะพาฉันไปไหนการบูรถามม้าแสนรู้แต่มันไม่ตอบกลับพาร่างหญิงสาวเหินขึ้นไปบนอากาศมุ่งหน้าไปยังชายป่าใกล้ๆกับต้นสักที่เธอเคยหลุดเข้ามาในป่าหิมพานต์ว้ายนั่นพวกยักษ์กำลังไล่ตามเรามาแล้วการบูรตกใจที่เห็นยักษ์จำนวนหนึ่งไล่ตามมาอย่างไม่ลดละเธอยกมือพนมขึ้นไหว้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าหิมพานต์ช่วยฉันได้เถิดอย่าให้พวกยักษ์จับตัวไปเลย ตอนนั้นท้องฟ้าปั่นป่วน ทั้งลมที่กระโชกอย่างรุนแรงจนเธอแทบจะตกจากหลังม้า เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงๆตลอดเวลาฝุ่นสีทองถูกลมพัดปลิวกระจายเธอเห็นเมฆก้อนใหญ่ที่อุ้มน้ำฝนปกคลุมเต็มไปหมดป่าหิมพานต์น่ากลัวเหลือเกินเธออุทานด้วยความกลัวจากที่เห็นว่าสวยงามจากเมื่อก่อน บัดนี้ไม่มีอีกแล้วหญิงสาวใจหายวาบเมื่อยักษ์ร้ายตนหนึ่งโผล่พรวดอยู่ตรงหน้า เจ้าอาชาวิหคที่กำลังบินถึงกับชะงักเสียการทรงตัวการบูรเอ็นร่างไปข้างหลังทำท่าจะตกจากหลังม้าว้ายฉันจะตกแล้วช่วยด้วยอ้าย หญิงสาวกรีดเสียงลั่นเมื่อรู้ว่าจะตกจากหลังเจ้าอาชาวิหคแต่มือเธอไวดึงขนที่แผงคอมันเอาไว้แต่เจ้ายักษ์ตนเดิมจับขาเจ้าอาชาวิหคแล้วกระชากเต็มแรง อ้ายช่วยด้วยการบูรร้องสุดเสียง เมื่อร่างเสียหลักตกลงจากหลังเจ้าอาชาวิหคและหมุนคว้างเป็นลูกข่างเธอคิดว่าคงตกลงไปคอหักตาย จู่ๆฟ้าผ่าลงมาพร้อมกับมวลพลังมหาศาลดูดการบูรเข้าไปในโพรงไม้ของต้นสักแล้วร่างทะลุออกไปอีกด้านหนึ่งว้ายช่วยฉันด้วย